สวัสดีทุกคน <laughs> กลับมาอีกแล้ววันนี้มาแกะพัสดุเหมือนเดิมนะ มีก็คือเราเพิ่งกลับจากที่ทำงานเลย มี4ชิ้น แต่ว่าเรานึกออกแค่3อย่างว่ามันคืออะไรบ้าง ก็จะมี1อย่างที่คือแบบ เซอร์ไพรส์มาลุ้นกันว่าจะเป็นอะไรแป๊บนึงขอถกแขนเสื้อหน่อย เดี๋ยวมาเริ่มกันที่อันแรกเลยนะที่เรารู้ อันนี้ก็จะไม่เกี่ยวกับ ของสิ่งหรือว่าการ์ดนะ เป็นกันแดดนะทุกคน เป็นกันแดดที่เราใช้หมดหลอดไปแล้วเราก็ซื้อซ้ำนะคะ อันนี้ เราชอบใช้นะของ canmake โตเกียวทุกคน เป็นของญี่ปุ่นเราใช้เป็นเบอร์ 01 นะคะ มันจะเป็นสีใสๆเลยก็คือ ใช้อันนี้หมดหลอดไปแล้ว ตอนนี้ระหว่างนี้ก็คือเป็นการ <laughs> เราจะสะบัดสะบัดอะให้เนื้อกันแดดอะมันมาตรงปลายใช่ไหมนี่ทุกคนมันก็จะเป็นประมาณนี้นะ แล้วก็พอทาไปอะ มันก็คือหายไปเลยเว้ย มันเป็นน้ำอะมันแบบว่าสบายผิวนะ เราใช้จนเนี่ยอันนี้คือใกล้หมดแล้วเราก็เลยซื้ออันนี้มาตุนนะคะ ราคาไม่แพงมากนะ ซื้อตอนแบบซื้อในไลฟ์ชอปอเงี้ยประมาณ200กว่าบาทไม่ถึง300แล้วก็คือใช้ได้นานนะคะ SPF 50 PA C บวกเลยเป็นของญี่ปุ่นนะ เราซื้อผ่านShopee Mall ของ canmake เองเลยก็คือมั่นใจว่าของแท้ แล้วก็จริงๆอ่ะเรามีอันนี้ด้วย อันนี้มันจะเป็นเบอร์ C02 นะคะเราเอาไว้ใช้เป็นตอนที่เราแต่งหน้านะ มันจะเป็น base makeup ด้วย ก็คือชอบมากแต่ว่าหน้ามันก็จะขาวขึ้นมานิดนึงอ่ะเราปกติเราไปทำงานเราไม่ได้แต่งหน้านะ เพราะว่ามันแต่งหน้าไม่ได้ แล้วก็จะรู้สึกว่ามันจะค่อนข้างแบบขาวกันไปนิดนึงเพราะเราอะไม่ขาวนะ แต่ว่าใช้ตอนแต่งหน้าก็จะเป็นช่วยเป็น base makeup ให้ makeup ติดทนนะคะ นี่เราคิดดูว่าชอบขนาดไหนนะ ใช้เองจริงๆ นี่น่ารักมาก คือแล้วก็มันก็น่ารักด้วยอะคือเราชอบเครื่องสำอางญี่ปุ่นนะ น่ารักน่ารัก ต่อกันที่อันนี้นะของร้านนี้ โอเคฟรึบฟรึบ น่าจะการ์ดนะ <laughs> เรานึกออกว่าเราจะมีการ์ดใบไหนบ้างแต่เราไม่รู้ว่าร้านใครบ้างนะ อ่ะ อันนี้คือทุกคนเร็วมาก มันเป็นการ์ดไอเนี่ย The Great Unity คือเราได้มาเร็วมาก เจอคนพร้อมส่งคือ F เลยน่ารักมาก แล้วมันก็จะมีใบนี้แล้วก็มีใบหมี แล้วก็ใบผ้าห่มนะ แต่ว่าใบผ้าห่มอะแพงมาก แล้วเราก็รู้สึกว่าโอเค ถ้าแพงขนาดนั้นก็ไม่มีก็ได้ อันนี้ก็เลยได้เป็นอันนี้มานะ เป็นใบแบบน่าจะเป็นชุดทัวร์คอนอะ เออ ชอบชอบมากจะแกะ ขอกรีดเลยแล้วกัน คือเร็วมาก เป็นแบบพร้อมส่งแล้วอะฟรืด อุ้ยเปื้อนเปื้อนนิดนึง เปื้อนอะไรเอ่ย แต่เปื้อนรู้แค่ว่าเปื้อน น่ารักไหมทุกคน ไฟจะเอายังไงนะ ไฟจะเอายังไงนะ เอาไงกับไฟดีนะ โอเคคิดว่าอย่างนี้ได้ ทุกคนน่ารักไหมน่ารักมาก น่ารักน่ารักน่ารัก เดี๋ยวนะ ขอดูข้างหลังหน่อย The Great Unity นะคะ เป็นงานนิทรรศการอะ เออ ก็คือแม่งไม่ให้ทัวร์คอนต่อ แต่ว่าทำนิทรรศการขายของถามจริงว่าทำทำไมนะ SM งงมาก อันนี้ก็แบบชอบมากตาแป๋วนะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนซองเลยแล้วกัน กลัวน้อง ได้รับความเสียหายนะ ก็คนดีคนเดิมนะทุกคน siam boardgame ไวโอเลตใช้มา นับไม่ถ้วน แล้วก็ใช้มาหลายตลอดหลายปีก็คือใช้แต่อันนี้นะ เปิด โอเคไว้นี่ก่อน ชิ้นต่อไป โอ้โห สารพัดของแถมขออนุญาตเทนะ รู้แล้วว่าเฮ้ย เฮ้ยคืออะไรอ่ะ อันนี้คือการ์ดขูดของอะไรสักอย่างไหมซึ่งเขาให้เรามาเป็นของแถมนะเอ้ย เดี๋ยวคืออะไรอ่ะ ทุกคนอันนี้คุ้นไหมเราเคยมี แล้วเราก็ขายไปเว้ยแล้วตอนเนี้ยเราอะ ชอบ อยากได้ใบ headband Chanel คืนนี่คือนี่ตัวต้นเรื่องคือใบนี้อยากได้ใบนี้คืนแล้วเขาก็ขายคู่นะ2ใบก็เลยได้คู่มา2ใบเลยนี่อันนี้เป็นตัวเลนติอันนี้เป็นช่วง2000 NCT 2020 ช่วงบัม part 2นะเป็นอันนี้น่าจะเป็นตอน Misfit มั้งคือทุกคนนี่ headband แบบคือดื้อนะ คือมันดื้อนะโอ้ยทุกคนเรานอยไฟมากเลยอะ มันต้องประมาณนี้ดิ ใช่มันต้องประมาณนี้ นี่ ย้ายมุมกล้องกระทันหันย้ายมุมกล้องระหว่างทางนะเพราะว่าไฟไม่ได้เลย นี่ได้แล้ว นี่ค่อยสวยหน่อย นี่ใบ สองใบนี้นะ โอ้ยทุกคน ดูดิ ดีมากอะเดี๋ยวแต่ว่าต้องเปลี่ยนสองสายแต่ขอไว้ก่อนละกันประเด็นคืออันนี้เป็นปริศนาธรรมของจริงละ คืออะไร ไม่รู้แล้วอันนี้คือไม่รู้แล้ว เพราะว่านึกไม่ออก สิ่งนี้คือปริศนาธรรมของจริง จำไม่ได้คือทุกคนมันแบงค์มาก แต่ถ้าเห็นน่าจะอ๋อ <laughs> ทุกคนมันคือเรากดมา Shopee คือเรา มันไม่ใช่การ์ดมันคือกระเป๋าใส่ AirPods Shopee นะเท้าความก่อนก็คือเราอ่ะอันนี้เห็นพอดีก็คือเราอ่ะเพิ่งได้ AirPods มาใหม่เป็น AirPods Gen 2 นี่คืออันนี้เลยเพิ่งได้มาตอน 3.3 นะอันนี้เรากดมาจากลสดราคาดีมากได้มาประมาณ35แบงค์เทานะเอ้ยไม่ใช่แบงค์เทา35แบงค์แดงแค่35แบงค์แดงเท่านั้นแต่ประเด็นคือทุกคนเราไม่รู้มีทุกคนมีใครเหมือนเราบ้างที่ใช้ AirPods ได้เปลืองขนาดเนี้ยทุกคนอันนี้คือ AirPods ของเราเครื่องเก่าทั้ง2เครื่องนะแต่มันพังแล้วคือเนี่ยในระยะเวลาทั้งหมด5ปีที่เราใช้ AirPods มา เราใช้มาเป็นเครื่องที่3แล้วทุกคนทำไมมันพังง่ายขนาดนี้ก็ไม่รู้อะคืออาการของมันอะก็คือจะเป็นแบบแบตหมดเร็วก่อนพอแบตหมดเร็วปุ๊บก็จะแบบเสียงค่อยๆหายไปอะทุกคนแล้วมันก็พัง แล้วประเด็นคือ2อันเนี้ยแม่งพังคนละข้างเว้ยเราจำไม่ได้ว่าอันไหนพังข้างซ้ายอันไหนพังข้างขวาแล้วเราก็สู้ชีวิตมากก็คือการเอาข้างซ้ายของอีกอันหนึ่งที่ยังไม่พังมาใส่รวมกันกับข้างขวาที่ยังไม่พังดันทุลังไปได้พักหนึ่งก็แบบไม่ไหวแล้วก็เลยต้องซื้อใหม่นะแล้วคำถามคือทำไมยังเป็น AirPods 2 เพราะเราชอบ AirPods 2 ที่สุดนะคือมันเข้ากับหูเราได้มากที่สุดถ้าใครเคยดูในช่อง TikTok เราอะจะรู้ว่าเราอะมี AirPods 3 ด้วยแต่เราใช้ AirPods 3 แล้วเรารู้สึกว่ามันหลุดหูนะแล้วเราก็ไม่ชอบ AirPods Pro ตรงที่มันเป็น in ear มันจุบๆหัวอันนั้นเราก็ไม่ชอบเพราะฉะนั้น AirPods 2 คือที่สุดของเราแต่ประเด็นคือทำไมมันพังได้ง่ายขนาดนี้ก็ไม่รู้นะก็เลยอันนี้ จะซื้อมาใส่น้อง AirPods นะเอ้ยแล้วก็อันนี้ลืมอวดเราได้มาจาก ในคอนคนที่นั่งข้างๆเราอะเขาแจกให้ I blue UTY เราไม่รู้เหมือนกันว่าเขาคือแอคไหนอะไรไงคือไม่รู้เลยอยู่ๆเขาก็สะกิดเราแล้วก็แบบเราทำมาแจกค่ะก็ขอบคุณมากเลยนะน่ารักมากนี่น่ารักไหมน่ารักมาก เดี๋ยว อันนี้ก็น่ารักนะทุกคนอันนี้ไม่ถึง100 บาทถูกมากงงมากแล้วก็น่ารักด้วย อุ๊ยมันจะเป็นผ้าแบบ นิ่มๆมาทุกคนน่ารักมากแล้วก็มีพวงกุญแจแบบ gummy bear ด้วยนะเป็นชมพูม่วงที่ถูกต้องนะ ของ Boom Studio นะคะเดี๋ยวเราแปะพิกัดไว้ให้ใน description นะ ก็อันเนี้ยเอาไว้ใส่ airpods เลย คิดว่าน่าจะต้อง ยังไงดีเอาออกเลยดีกว่า ไม่ใส่แหละเคสคือ อันนี้เคสของFactory Record Record something อ่ะเออสักอย่างใช้มานานมากทุกคนอันนี้คือสุสาน AirPods หรือเปล่าวะไม่รู้ ก็จะใส่ ปึ๊บ อุ้ยทุกคนมันน่ารักมากเลยดูดิ นุ่มๆมา อุ้ยน่ารัก ดูดิเข้ากับทุกอย่างเลยอ่ะมันเป็นชมพูที่ถูกต้องอีกแล้ว ดู น่ารักมากโอเคเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยน ซองใสกันดีกว่าอุ้ยทุกคนทุกคนทุกคนเห็นอันนี้ไหม อันนี้เราก็เพิ่งได้มาใหม่นะเป็นเฟรมการ์ดของ ducky world นะ ตัวต้นเรื่องก็คือเราไปเห็นคนในทวิตเตอร์เขาใช้เฟรมการ์ดอันเนี้ยแต่ว่าเป็นสีดำใส่กับการ์ดของชาลาล่าเอ้ยไม่ใช่ชาลาล่าใส่กับการ์ดแท็บอันล่าสุดแล้วทุกคนมันเป็นแมวดำมันน่ารักมากแต่ว่าเราอะ คือเราไม่อยากซื้อเฟรมการ์ดสีดำเพราะรู้สึกว่ามันใช้คือเราชอบสีชมพูแหละเราก็เลยเปลี่ยนใจก็คือซื้อแบบเดียวกันนั้นแต่ว่าเป็นสีชมพูมาแทนนะเดี๋ยวรอการ์ดอันนั้นอะการ์ดแมวดำอันนั้นเราต้องมีแต่ว่าเราจะรอแกะบั้มเองก่อนคือถ้าไม่มีเดี๋ยวก็ค่อยไปหาซื้อหรือว่าหาแลกเอานะ นี่ก็คือซื้อมารอไว้เลยอันเนี้ยเราได้เป็นคนมาส่งต่อนะได้มา100 เดียวเท่านั้นทุกคนโคตรน่ารักเลยแล้วก็เลยเอาอันนี้การ์ดทยงปลาดาวมาใส่ไว้ก่อนนะเพราะว่ามันเต็มๆดีมาใส่หูแมวเนาะก็แขวนไว้กับ น้องบงนะน้องบงเราสู้ชีวิตมากทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะ เอา น้องทั้งหลายใส่ เปลี่ยนซองใส่ก่อนนะ siam boardgame ครับจริงๆใบเนี้ยเรา เดี๋ยวขายดีไหมหรือว่าก็เก็บแหละหรือว่าขายเพราะว่าตอนที่เราซื้อมารอบแรกเลยอะเราก็เก็บเฉพาะตัว headband แล้วเราก็ขายตัวเลนติไปนะ ช่วงนี้การ์ดมันก็ค่อนข้างที่จะขายยากนะทุกคนราคามันลงลงมากเลยอะคนที่กลับเข้าวงการหรือว่าคนที่ยังอยู่ในวงการก็จะรู้ว่าราคาการ์ดมันลงแล้วมันก็ตลาดมันค่อนข้างฝืดนะไม่ได้ขายคล่องขายง่ายแล้วอะ นี่อันนี้เป็น3ใบที่ได้มาวันนี้นะคะแสงลงแล้วนี่ให้ดูใบนี้มาอีกทีหนึ่งน่ารักมากเลยดูดิ นี่นี่นี่เอาน้องใส่แฟ้มกันยุ้ยทุกคนมันมีวิธีขูด ยังไงอะอันเนี้ยมันต้องขูดยังไงอะ โอ้ยไม่รู้อะไว้ก่อนละกันเดี๋ยวไว้ไปหาวิธีการขูดนะขอเก็บน้องใส่แฟ้มก่อน นี่น่ารักทุกคนจะบอกว่าอันเนี้ยมันเป็น giveaway ที่เราได้มาตั้งแต่สมัยมีแทเต็นน่าจะ2018มั้งคือนานมากคือมันก็ยังน่ารักของมันอยู่อย่างเงี้ย โอ้ยน่ารักว่ะ สารภาพว่าเราไม่ได้เตรียมพื้นที่เอาไว้ให้เลยนะอ๋อนี่ไงลงนี่ก่อนเลยการ์ด ก็ลงนี่ก่อนเลยนะการ์ดเก่า เราไม่ได้เตรียมพื้นที่ไว้ให้อ่ะฟรึบฟรึบ ทุกคนเราไม่ได้จัดพื้นที่เอาไว้ ไว้นี่แล้วกัน จริงๆอ่ะเดี๋ยวมันจะมีการ์ดหมีมาอีกนะที่คู่กันอันนี้เอฟไปแล้วรอส่งกลับมา ก็ประมาณนี้นะวันนี้ทุกคนคลิปยาวมากรู้สึกว่าเราพูดเก่งกลับมาพูดเก่งเหมือนเดิมหรือยังได้หรือยังไม่รู้เอาเป็นว่าวันนี้ก็ไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย